สวัสดีครับอะตอมบ้านนาชาแนลครับ มื้อนี้ผมกะสิมาเว้าเรื่องถึงของเก่าโบราณเนาะครับ ของเก่าโบราณของเก่าแก่เก็บครับของเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นะครับที่เก็บรักษาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่ง แยงว่า มันยังใช้ประโยชน์ได้ปัจจุบันก็ยังใช้ครับของบางอย่างก็ยังเก็บไว้ใช้บางอย่างก็บ่ได้ใช้ บางอย่างคนอาจจะเคยเห็นครับบางหมู่บ้านก็ยังมีได้ใช้ แต่บางของบางอย่างของรุ่นโบราณยังบ่เคยใช้ครับแต่ว่าผมก็สิมาแนะนำรีวิวให้เบิ่งว่าของเก่าโบราณที่เรายังใช้ยังสอยยังมีคือเก่า ยังคง การเก็บรักษาไว้คงสภาพไว้ไปตามการอายุการใช้งานของแต่ละอย่าง ว่ามันเป็นจั่งใดครับ บางอย่างก็ยังหาเบิ่งยากอยู่ครับบางอย่างก็ยังมีพอได้เบิ่งได้เห็นแต่ละหมู่บ้านยังมีก็บ่ได้ว่ากันครับบางบ้านก็ยังมีก็ว่าโอ้คือหาแนวบ่ให้อยู่บ้านผมก็มีแนวที่เออก็ได้ว่ากันไป แต่อย่างน้อยก็พอมาแนะนำให้พี่น้องบ่ได้ลืมกันว่าอะตอมบ้านนาชาแนลมีหลากหลายให้เบิ่งครับมื้อนี้ ก็แนะนำในเรื่องของใช้ของสอยโบราณโบราณแหน่นิดนึงบางอย่างก็ที่เก่าเก่าจน หาใช้บ่ได้บ่นะครับบ่มีเลยครับบางบ้าน ก็ ขอเกิดรับชมรับฟังกันได้นะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะตอมบ้านนาชาแนลให้นำเด้อครับเด้อฝากไว้นะครับช่องน้อยๆช่องหนึ่งครับ อย่าถิ่มอย่าปากันครับผม ครับก็มาเบิ่งชิ้นแรกครับก็เป็นไม้ฟาดเข่าครับ หรือไม้ตีเข่าบ้านเฮานะครับ บางบ้านก็จะเอิ้นไม้ฟาดเข่าแต่ผมเอิ้นไม้ตีเข่าเนาะครับ ก็เป็นไม้ตีเข่าอันนึงที่เก่าแก่เก็บบางบ้านก็ยังใช้ครับ ใช้สำหรับเอ่อตีเอาเฟี้ยงไว้ให้งัวให้ควายกินเนาะครับ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็เน้นไปทางเฟี้ยงอัดมากกว่าก็เลยบ่ได้ใช้ไม้มื้อนี้ครับ ก็ยังเก็บรักษาไว้ก็ถือว่าบ่ทันเก่าแก่มากมายมาก อิหยังมากมายครับแต่ว่าก็ยังเก็บรักษาไว้ให้ เด็กน้อยรุ่นหลังรุ่นหยังเบิ่งครับ บ้านผมก็ลางเที่ยก็ยังได้ใช้ครับเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่บ้านเลี้ยงควายเนาะ ก็ยังได้เก็บรักษาไม้ตีข้าวไม้นี้ไว้ ให้ฟาดตีข้าวตีหยังให้เบิ่งคือเก่าเนาะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ตีข้าวนะครับข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นข้างยาวไว้ขัด ขัดหัวเฟี้ยงระหว่างเฟี้ยงนะครับคันผมอธิบายคนบ่รุ่นหลังก็สิเข้าใจครับแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่เข้าใจครับเพราะมันต้องสาธิตในการขัดให้เบิ่งครับ ผมเองผมก็พอตีเป็นอยู่ครับเพราะว่าเกิดทันอยู่ครับได้เห็นไม้ตีข้าวไม้หยัง ได้เบิ่งได้หยังคือกันครับเกิดทัน เด็กน้อยเกิดใหม่ในรุ่นอาจจะบ่จักครับนี่คือไม้ฟาดข้าวนะครับเนาะเป็นของเก่าแก่เก็บไว้ไม้หนึ่งครับ ครับชิ้นที่สองก็เป็นไถเนาะครับ ไถก็ยังเก็บรักษาเป็นไถแบบ กึ่งสมัยใหม่ครับเพราะว่าถึงว่าโบราณแรงครับ อ่าบั้นท้ายก็ยังเป็นเหล็กครับแต่ว่าตัวฐานไม้แต่มันสิมีรุ่นรุ่นใหม่กว่านี้ขึ้นมาจักหน่อยแต่บางบ้านก็ยังใช้ว่าใช้ไถกบอ้อยกบหยังใช้ควายไถกันเนาะครับ บ้านผมก็สิได้ใช้อยู่ครับเพราะตอนนี้มีควายมาเลี้ยงแต่ว่าก็ยังเก็บรักษาไว้อีกอย่างหนึ่งครับ เป็นไถครับ ไถกบอ้อยกบหยังเฮายังได้ใช้บางบ้านยังมีครับก็บ่ได้เชิงว่าเก่าคัก ผมก็ยังเกิดทันครับยังได้ใช้โบราณโบราณยังได้ใช้อยู่ครับ แต่บางบ้านก็ยังหายากครับ บางบ้านก็เลิกใช้ไปแล้วก็สิใช้อ่ารถไถคูโบต้ารุ่นใหม่เนาะครับไถเข้าไปเลยครับบ่ได้ใช้ แบบนี้คือเก่าแล้วครับ แต่อย่างน้อยก็เฮายังเก็บไว้ครับอนุรักษ์ไว้เพื่อหาได้ใช้ครับ น้ำมันมันแพงอาจจะย้อนยุคกลับคืนไปใช้ อ่าควายไถคือเก่าก็ได้ครับมันบ่แน่บ่นอนเนาะครับ ชีวิตของแต่ละอย่างครับ ได้มารีวิวให้เบิ่งครับเดี๋ยวก็สิเบิ่งชิ้นต่อไปครับก็บ่มีหยังหลายครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่ครับเบิ่งของใช้เกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาก่อน บัดนี้มาเบิ่งของใช้ในบ้านเฮาเนาะครับผม ครับก็มาอีกหนึ่งชิ้นครับก็เป็นแอกครับ แอกแอกน้อยครับเอิ้นแอกน้อยครับมันอยู่ใต้ ระหว่างข้อข้อของควายนะครับมันสิมีแอกใหญ่อยู่เทิงหลังข้อมันสิมัดประสานกัน ใช้สำหรับการดึงไถนาครับเป็นแอกครับ แอกชนิดหนึ่งครับแอกไถนาน้อย แอกน้อยก็บ่ได้ถือว่าเก่าแก่ครับแต่ว่าก็เป็นของชิ้นหนึ่งที่เก็บรักษาไว้ อย่างหนึ่งครับบ่ได้เชิงว่าเก่า เก่าจนจนเกินไป บางบ้านก็ยังใช้ครับพวกผมก็ยังได้ใช้อยู่ครับ จักหน่อยสิได้ใช้ครับน้ำมันแพงขึ้นก็หันมาใช้ อ่าสัตว์ ไว้ทำมาหากินทำไร่ทำนาทำสวนคือเก่าล่ะครับ มันจั่งสิเป็นไปได้ครับนี่เขาเอิ้นแอกน้อยครับ แอกใหญ่นั่นผมหาบ่พ้อครับสงสัยสิอยู่ในเล้าครับบ่ได้ เอามาให้เบิ่งครับมันก็ ในเล้าเขาเนาะครับก็เลยบ่ได้เก็บมาให้เบิ่ง ก็เลยมาให้เบิ่งแต่แอกน้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งแอกใหญ่ในช่วงต่อไปครับ ครับชิ้นที่สามก็เป็นของใช้ภายในบ้านนะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นโบมทรายข้าวนะครับบ่มีหยังมากมายครับ ทำจากไม้ต้นเดียวครับ บ่มีรอยต่อครับไม้ต้นใหญ่โบราณนะครับเก็บรักษารักษามาตั้งแต่รุ่นโบราณโบราณครับ บ้านเฮาก็มีครับบางบ้านอาจสิใช้ครับแต่บ่ค่อยส่วนมากสิบ่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งครับ ทางสปป.ลาวเพิ่นบางบ้านมันก็ยังมีนะครับแต่ว่า ทางเฮาก็ถือว่าเป็นของเก่าแก่เก็บไว้เนาะครับเนาะ ผมเองก็ เคยเห็นนะครับแต่ว่าบ่เชิงว่าได้ใช้นะครับ อันนี้ก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออของโบราณยังมีใช้เนาะยังเก็บรักษาไว้ เป็นไม้ต้นเดียวครับไม้ตั้งแต่โบราณโบราณครับ ไม้ต้นเดียวผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนมันสิมี ไม้ต้นเดียวต้นใหญ่เนาะครับเป็นบ่มเก่าแก่ครับ เกิดก่อนผมพู้นล่ะครับเก็บรักษาไว้ บ่แม่นสี่สิบห้าสิบหกสิบปีแล้วครับแต่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เป็นสาวส่ำน้อยก็ยังบ่ครับ ผมก็บ่รู้ครับก็ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งจนมันแตกครับมันถึงใช้บ่ได้ครับ ใส่เข้าไปก็หยุดแล้วครับมันโบราณมันเก่าครับ แต่เก่าแก่เขาเอิ้นโบมนะครับเนาะ ชิ้นที่สามจะเป็นสิ่งใช้ครับพวก อาหารใช้ในบ้านนะครับ เบิ่งชิ้นต่อไปเนาะครับผม ครับชิ้นที่สี่ก็เป็นกระดองเต่านะครับ กระดองเต่านี่มีไว้สำหรับตักข้าวสารมาข้าวสาร สมัยก่อนๆครับ โดนนะครับนี่เก็บไว้ตั้งแต่โดนครับตั้งหลายปีแล้วเพิ่นไว้สำหรับตักข้าวสารมาข้าวสารนะครับเป็นกระดองเก่า เต่าตายตั้งแต่ใดบ่ได้ผมเกิดบ่ทันหรอกครับ ก็เลยเก็บไว้เบิ่งว่าเออนี่เพิ่นไว้มีประโยชน์ครับเป็นกระดองสัตว์แต่ว่าเฮาไว้แต่ตักข้าวสารข้าวหยัง เก่าแก่เก็บไว้ครับ เป็นของโบราณโบราณครับอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ผู้คนยังหาเบิ่งหายากครับ เบิ่งสภาพแล้วครับเก่าคักครับ เก่าแก่เก็บโบราณโบราณถ้าสมัย เกิดก่อนผมพุ่นล่ะครับแต่ว่าผมก็ยังนำมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ของเก่าแก่มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่คือกระดองเต่าครับผม อีกชิ้นหนึ่งเนาะครับ ให้เบิ่งกัน ไปเรื่อยๆครับคลิปนี้อาจจะยาวแน่จักหน้อยครับเพราะว่าเป็น เป็นการรีวิวของเก่าโบราณของผู้เฒ่านะครับกระดองเต่าไว้ตักข้าวมาเขานะครับผม ก่อนเฮาสิอ่าถ้วยมันก็ มีครับแต่อันนี้ตวงตวงได้ดีครับตวงว่าเฮาส่ำใดกินส่ำใดนะครับ ครับผม ครับก็อีกหนึ่งชิ้นครับเป็นกระต่าโบราณครับ อันนี้ผมรับประกันได้ว่าบ่มีแท้ครับบางอย่าง เพิ่นยังเก็บรักษาสภาพไว้ได้ เกือบสมบูรณ์นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รอบข้างที่ยาด้วยขี้ซี่นะครับ ขี้ซี่บ้านเฮาเขาก็เรียกว่าขี้ซี่นะครับบ้านเฮาเอิ้นขี้ซี่ ยาบ่ให้มันรั่วออกเลยครับสามารถตักน้ำได้ครับกระต่าใบนี้ แต่ปัจจุบันตักบ่ได้ครับแต่ว่าเก็บอนุรักษ์ไว้ซื่อครับ แต่ก่อนที่ใช้กระต่านี่แหละครับเอิ้น ตักน้ำตักหยังนี่บ่รั่วเลยครับยาด้วยขี้ซี่ครับ เป็นของหายากอีก ชนิดหนึ่งครับนี่ครับนี่ยาด้วยขี้ซี่ ยาด้วยขี้ซี่ถือว่าน้ำบ่ บ่รั่วบ่หยังเลยครับ ก็ให้เบิ่งอีกเป็นของโบราณโบราณอีกชนิดหนึ่งครับ กระต่าครับตาโบราณเลยครับ สภาพนี้หืมหายากเลยครับรุ่นนี้ สภาพถือว่าใช้ได้เลยครับ ยังคงสภาพไว้ได้ดีครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับที่แนะนำอีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นของสะสมของโบราณนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีครับแต่นี่บ่มีครับรับรองว่าหายากครับ รุ่นกระต่ายาขี้ซี่ครับนี่นะครับ ผมอธิบายถึงแน่บ่ถึงแน่ครับแต่ ตามที่ผมรู้นะครับถ้าเป็นนี้ก็เป็นกระต่าครับผม ครับเป็นอีก อ่าอันหนึ่งครับของเก่าโบราณครับเก็บสะสมรักษาไว้ครับ บางบ้านเพิ่นก็ยังใส่ใส่ทอผ้าทอหยังครับ เขาเอิ้นกระสวยทอผ้าเนาะครับเนาะเบิ่งเฮ็ดคือเรือน้อยครับแต่ว่ามันสิมีหลอดทางในไว้สำหรับทอผ้าโบราณโบราณก็ยังใส่เก็บไว้ อีกอย่างหนึ่งครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากให้คนรู้จักครับก่อนสิเป็นเครื่องนุ่งห่ม ให้เราได้ใช้ได้สอยมันก็สิผ่านจากกระสวย นี่นะครับมันก็ใส่หลอดด้ายทางใน แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ตำครับ ผมก็เอ่ออธิบายให้บ่ถูกครับแต่มันบ่เห็นภาพตอนตำนะครับ บางคนก็สิมียังมีครับบางบ้านยังใช้ ตำหูกตำหยังอยู่ครับนี่เรื่องกระสวยครับ กระสวยตำหูกครับผม ก็อธิบายตามที่ฮู้นะครับเนาะก็คอยรับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผมก็บ่มีหยังมากมายครับก็มีแต่ของให้เบิ่งครับ ชิ้นสุดท้ายครับรับรองว่าเก่ากึกเลยครับ หาชมได้ยากครับคอยติดตามชมเลยครับ ครับก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งเนาะครับเป็นโคกกับสากโบราณครับ ผมรับรองว่าแถวบ้านบ่มีแน่นอนครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นเครื่องครัวในครัวครับ เป็นโคก ไม้โบราณครับถือว่าเก่าแก่เก็บโคกกับสากคู่นี้ ผม ก็บ่เคยเห็นครับอยู่บ้านผมบ่มีหรอกครับแต่อันนี้มาอยู่บ้าน อ่าบ้านแฟนเนาะครับเลยเห็นนี่แหละครับครั้งแรกที่ว่าเป็นโคกไม้นะครับ ที่ทำจากไม้ทั้งต้นแล้วก็เจาะ ในการเจาะนี่โคกกับสาก นะครับก็สิเจาะเก่าจังน้อยครับเพิ่งขนออกมาจากข้างนอกครับ นะครับเป็นโคกสากโบราณนะครับ ที่หาชมได้ยากเลยนะครับรับรองว่าบ่ บ่มีผู้ใดเห็นบ่มีไผมีนะครับบางบ้านอาจจะแตกหักไปแล้วครับ นี่นะครับโคกโบราณโบราณเลยครับเป็นของเก่าแก่เก็บไว้รักษาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งได้แยงนะครับ อาจสิหาเบิ่งยากแล้วครับทุกมื้อนี้ แต่มันก็ยังพอมีอยู่ครับนำพิพิธภัณฑ์หรือบางหม้อง ที่ยังเก็บรักษาไว้ครับ เป็นการแนะนำครับรีวิวอีกรีวิวหนึ่งเนาะครับผมก็ฝาก เบิ่งให้เบิ่งแยงกันครับของเก่าแก่หมู่บ้านเฮาครับ นี่ก็คือโคกไม้โบราณนะครับเนาะ อาจสิหาเบิ่งยากแล้วนะครับ ก็ซอยเบิ่งซอยแยงกันไปครับก็ซอยให้เบิ่งเนาะครับมื้อนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้แหละนะครับผม ครับผมก็อธิบายถึกแน่บ่ถึกแน่ก็อดสาฟังไปเนาะครับเนาะเป็นของโบราณโบราณบางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ชื่อว่าเก่าแก่มาก บางสิ่งบางอย่างก็ยังได้ใช้ในปัจจุบันเนาะครับ ก็ฝากเบิ่งฝากแยงเด้อครับเด้ออีกช่องหนึ่งครับอะตอมบ้านนาชาแนลครับ ฝากไว้ช่องน้อยๆกดติดตามครับ ผมก็เบิ่งช่องอื่นครับให้กำลังใจทุกช่องครับ สู่ผ่านให้มันผ่านไปด้วยกันครับ รักษาไว้ครับผมผมเนี่ยคนติดตามก็ยังบ่ทันหลายครับก็ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่บ่แน่คันครับบ่ทันผ่านเกณฑ์ของมาตรฐานของ YouTube ครับ แต่อย่างน้อยผมก็อยากให้เป็นอีกช่องหนึ่งที่ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงครับ อย่าทิ้งอย่าปาช่องอะตอมบ้านนาชาแนลด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่ครับผม พอได้ฮอดฟังฝันนำหมู่นำพวกนะครับ บางช่องเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นก็ยังแซงเจ้าของแล้วเจ้าของก็บ่รู้ว่าจะเอาหยังให้หมู่พวกเบิ่งครับ ตามเวลานะครับ หาแนวแปลกๆยังไม่เบิ่งครับ แล้วแต่สถานการณ์ที่มันพาไปเบิ่งครับ อย่าลืมนะครับเด้ออะตอมบ้านนาชาแนลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อีกช่องหนึ่งครับ ฝากไว้ในเด้อครับ กะบ่มีครับกะสิขอกล่าวคำว่าจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับผมช่องมื้อนี้กะสิมาเว้าถึงเรื่องเก่าโบราณนั่นล่ะครับก็ขอฝากจบ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อะตอมบ้านนาชาแนล สวัสดีครับ